บอกไว้ในใจเธอมอะไรเงทำพถึงไปจากันพอมาจากฉันร้องเนไหมเปลี่ยนเพลงเมื่กี้ร้องาไว้ในใจเธอลรองร้องเพลงดอกลำดวนนะคะแต่นี้จะร้องเพลงดอกลำดวนกี่ร้อง

เมระจ,จะหอ่ออยู่กันหนึ่งได้มัะนหนยนที่ไม่เป็นมันขนมปังจริงไง่กรตกซองันวมันกินได้หลงดนแค่นี้ลล <c oughs> องรอง้รองเพลงอะไรดี อโย่จิงอเนียมาร้องเพลง I don't drive my